สวัสดีครับพี่ๆน้องๆและผู้ติดตามทุกท่านนะครับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปแนวทางนะครับของฮานอยพิเศษปกติ วี พี นะครับประจำวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนนะครับ สองห้าหกหก นะครับส่วนแนวทางนะครับของฮานอยพิเศษปกติ วี พี นะครับประจำวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนนะครับ สองห้าหก นะครับ ฮานอยพิเศษก็ไม่มานะครับส่วนฮานอยปกตินะครับก็มาเข้าวิ่งเข้ารูดอยู่ที่เด่นห้านะครับวิ่งห้ารูดห้านะครับ เจาะไม่มานะครับผลก็คือสามเจ็ดห้ากับหนึ่งหกนะครับ ส่วนแนวทางนะครับของฮานอย วี ไอ พี นะครับวันนี้ก็มาเข้าวิ่งเข้ารูดอยู่ที่เด่นรองนะครับ เข้าวิ่งอยู่ที่เด่นศูนย์วิ่งศูนย์รูดศูนย์นะครับแล้วก็มาอยู่ที่ ตัวรองครับวิ่งเจ็ดรูดเจ็ดนะครับก็เข้าเจาะตรงๆอยู่ที่ศูนย์เจ็ดนะครับผลก็คือเก้าเก้าหนึ่งกับศูนย์เจ็ดนะครับ ส่วนเลขเด่นในตารางนะครับของฮานอยพิเศษนะครับแอดก็จะให้อยู่ที่นะครับ แปด หก ห้า เก้า สามนะครับ แอดก็จะให้เด่นอยู่ที่แปดนะครับ เด่นแปดรองหก จับคู่นะครับ แปดสาม แปดห้า แปดหก แปดเก้า หกสาม หกห้า หกเก้า ห้าสาม ห้าเก้า ก็เก้าสามนะครับ เลขสามตัวนะครับ ห้า แปดหก ห้าเก้าสาม ห้าหกสาม สามหกแปด ห้าหกเก้า ส่วนแนวทางนะครับของ ฮานอยปกตินะครับ สี่ สอง หนึ่ง หก เก้า สามนะครับวันนี้เลขไม่ชนกันนะครับอาจเยอะนะครับท่านผู้ชม แกก็จะให้เด่นอยู่ที่สี่นะครับเด่นสี่รองสอง จับคู่นะครับ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่หก สี่เก้า สองหนึ่ง สองสาม สองหก สองเก้า หนึ่งสาม หนึ่งหก หนึ่งเก้า หกสาม หกเก้าแล้วก็เก้าสามนะครับ ส่วนเลขสามตัวนะครับ หนึ่งสี่สอง หนึ่งหกเก้า หนึ่งเก้าสาม สองสี่สาม สามหกเก้านะครับ สำหรับแนวทางนะครับของฮานอย วี พี นะครับ ฮานอย วี พี เลขเด่นในตารางก็จะมีอยู่ที่ศูนย์นะครับกับเจ็ดนะครับ แกก็จะให้เด่นอยู่ที่ศูนย์นะครับลองเจ็ด จับคู่ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดหก เจ็ดแปด เจ็ดเก้านะครับ เลขสามตัวนะครับ ศูนย์ศูนย์เจ็ด หก ศูนย์เจ็ด เจ็ด ศูนย์เจ็ด แปดศูนย์เจ็ด แล้วก็เก้าศูนย์เจ็ดนะครับ เป็นเพียงแนวทางนะครับท่านผู้ชมแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับ แอดก็ขออวยพรให้พี่ๆน้องๆนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับโชคดีเฮงๆปังๆนะครับกับแนวทางฮานอยพิเศษปกติ วี พี นะครับและแนวทางลาวพัฒนานะครับประจำวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนนะครับ สองห้าหกหก นะครับแอดก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับแอดด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปวันนี้สวัสดีครับ